นี่หนีไปไหน หืม ไหน ปลาหนักสี่ขั้นห้าสิบแปด อืม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ <laughs> อ่างห้วยก้อดนะครับ โอ้โห อำเภอวังเหนือนะครับ จังหวัดลำปางบ้านเกิดผมเองนะครับ นี่ ดูสภาพไม้สะก่อน โอ้โห อ่างเก็บน้ำประจำหมู่บ้านนะครับ บรรยากาศดีทีเดียวเลยนะครับ โอ้โห ม่อนสายหมอก ยอด ปลาสวายหรือว่าปลาบึก โอ้ออกดีมากเลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่ามันจะกัดเบ็ดหรือเปล่านะครับ อากาศประมาณ ยี่สิบสอง องศานะครับ หนาวเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห จังหวัดลำปางนะครับ มาไกลเหมือนกันนะครับ บ้านเกิดเอง <laughs> โอ้โห จะลงเป็นสองแผนครับ หน้าดินกับชิงหลิวนะครับ ไม่รู้ว่าปลาเก็ดหรือว่าปลาหนังจะเข้านะครับ อย่าลืมรับชมกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับที่จะลงนะครับ เป็นอ่า อะไรนะ ไม้คันนะครับ คันอ่างนะครับ คันอ่าง โอ้ทุลักทุเลนะครับ เป็นหน้าอ่างนะครับ หมายที่จะลง สันอ่างนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็ตื้นตื้นเหมือนกันนะครับ นั่งได้อยู่เนาะ เหลือระยะสี่ห้าแน่นอน ตรงนี้จะมีขวากน้ำนะครับ ลุงนั้นก็เล่นหลิวไปคนหนึ่งนะครับ นี่ ตรงนี้ก็หน้าดินนะครับนะเขา นอนกันเมื่อคืนนะครับ ไม่กัดนะครับเขาบอก แต่ตรงนู้นจะเป็นโซน มีเรือไม่รู้ว่า ตีกับปลอมหรือเปล่านะ อ่า เราจะลงจุดนี้นะครับหลิวสี่ห้านะครับ แล้วก็หน้าดินด้วยนะครับโอเค มีสองแผน เรียบร้อย ดินกับ อ่ะ เรามาลอง หา ระดับน้ำก่อนนะ ชิงหลิวนะครับ เอาเลย อย่าลืม ใส่ สายเซฟด้วยนะครับ อุ้ยตามพอ พอดีเลยนะครับ โอ้ ได้เลยเหรอระดับนี้ ปลาล้านครับ สองสาม ขึ้นมาอ๋อ อีกสองข้อ อืม อ่า น่าจะฟรีนะครับระยะนี้ คนก็เริ่มมาแล้วนะครับ ไป ตั้งห้าตกตั้งหกตกสองกันนะ โอเค ระยะนี้ถือว่าได้นะครับ โลกใต้น้ำดีกว่า โอ้ หอย นี่หอยโข่ง ปลาเล็กปลาน้อยนะ เต็มเลย มาครับถึงเวลาอาหารเช้าแล้วโอ้โห ผัดกะเพรา ริม แม่น้ำหมดเลยนะครับ ปลาขึ้นเยอะนะครับ แต่ยังไม่ได้วัด <laughs> อร่อยบอกใครเชียวอาหารเช้า ริมอ่างนะครับ โอเค ขอกินข้าวก่อนนะครับ ลุงเข้ามาเก็บ นี่แหละครับ บัตรละไอ้คันละห้าสิบบาท จ่ายเรียบร้อยสองคันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครับ ยังไม่มีอาการนะครับ สู้ต่อแม่หนูไม่ไหน หืม ตายละละลูกมันละ ไปละ ฝูงคอก ธรรมชาติดีนะ สำหรับ อี พี นี้นะครับ น่าจะ ปามเรียบร้อยนะครับโอ้โห แบบ ได้วัดอยู่นะ แต่ยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวต้องมีรอบใหม่มาแก้ตัวแน่นอนนะครับโอ้โห รอบนี้นี่ นิ่งนะครับ แต่ พี่หลิวเมื่อกี้ก็ยี่สกเข้านะครับนี่ ยี่สกไซส์ประมาณสองโลครับแต่เรายังไม่โดนนะครับโอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยครับบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าครับ